มากันอย่างต่อเนื่องค่ะสำหรับ Alphard และ Vellfire และที่สำคัญไม่ได้มาอย่างเดียวส่งกันอย่างต่อเนื่องด้วย และคันนี้นะคะ วันนี้ก็คือ Alphard Z Hybrid นั่นเองค่ะ ตอนนี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามเจ็ดเก้า แล้วแต่รุ่นแล้วแต่ออปชันนะคะ ต้องบอกว่าเงื่อนไขเป็นไปตามที่เรากำหนดอย่างที่รินเคยบอกเลยว่า ช่วงนี้ราคามาไม่เท่ากันแต่ทุกคนได้ออปชันที่โดนใจและถูกต้องแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันว่าทำไมคนถึงชอบ Alphard กันโดยเฉพาะ vacationmode แบบนี้ค่ะ เริ่มจากเบาะแถว สอง เลยค่ะทุกคน มีความสบายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบาะที่มีไซส์ขนาดกำลังใหญ่กำลังพอดี แล้วก็มีความนุ่มพอดีค่ะ แล้วก็ยังมีออปชันเบาะรองน่องแบบนี้ค่ะ สามารถ relax ได้แบบเต็มที่ในรถคันนี้ค่ะ สามารถเอนเบาะได้ตามใจชอบ ระวังคนข้างหลังด้วยนิดนึงนะ เหลือที่ไว้ให้เขาด้วยค่ะ แต่บอกเลยว่า captain seat แบบนี้สบายมาก ๆ ค่ะ จะเป็นโหมดไหนไม่ว่าจะเป็นโหมดลูกคุณหนูในช่วงเวเคชั่นแบบนี้ก็เลิศหรือถ้าจะเป็นโหมดทำงานหลังปีใหม่ ก็เป็นลุคบอสสาว ซี อี โอ ไปเลย ไม่ว่าจะเป็นโหมดไหนจะ vacationmode หรือจะ work mode บอกเลยว่า Alphard และ Vellfire ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ ขอแค่เพียงคลิกมาและจองที่นี่ AMG ก็พร้อมจัดให้ค่ะ